ตามคำสั่งกองทัพบก ฉบับที่ หนึ่งสองสามทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เรื่องบรรจุบุคคลเข้ารับเป็นนักเรียนนายสิบประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อปฏิบัติตามอนุมัติผู้บัญชาการทหารบกเรื่อง ให้ดำเนินการรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนนายสิบประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บัดนี้กรมยุทธศึกษาทหารบก ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่านักเรียนนายสิบกองร้อยที่สอง กองพันนักเรียนนายสิบที่สาม เป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามระเบียบว่าด้วยโรงเรียนนายสิบทหารบกและทางราชการได้ประกาศรับไว้เป็นนักเรียนนายสิบแล้ว ฉะนั้นจึงให้ผู้มีรายชื่อดังกล่าวเป็นนักเรียนนายสิบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ให้ได้รับเงินเดือนชั้นสี่ สี่ร้อยสามสิบห้า บาท ตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นไป สั่งณวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบก ลงชื่อพลตรีวิสิทธิพรวงไทย เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก กองพันนักเรียนนายสิบที่สาม ซึ่งมีพันโทประเดิม ปานนาคาพิทักษ์ เป็นผู้บังคับกองพัน และมีกองร้อยนักเรียนนายสิบจำนวนสี่กองร้อย หนึ่งในนั้นก็คือกองร้อยนักเรียนนายสิบที่สอง กองพันนักเรียนนายสิบที่สาม ซึ่งเป็นกองร้อยระดับยอดเยี่ยมของโรงเรียนนายสิบทหารบก รุ่นที่สิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั้น โดยมีพันตรีจรัญ ชัยมิตร เป็นผู้บังคับกองร้อย และมีร้อยโทประจวบ เป็นผู้บังคับหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สอง ร้อยตรีสวัย เมธาแสนโยธา เป็นผู้บังคับหมวดที่สามและหมวดที่สี่ ซึ่งมีนักเรียนนายสิบเฉลิมศักดิ์ เลขาวิจิตร หัวหน้าตอนนักเรียน และมีหัวหน้าหมวดนักเรียนนายสิบที่หนึ่ง คือนักเรียนนายสิบวีรพงษ์หอมนาน นักเรียนนายสิบจำนง เขตนิมิตร หัวหน้าหมวดนักเรียนนายสิบที่สอง นักเรียนนายสิบสำริดจึงวิเศษพงศ์ หัวหน้าหมวดนักเรียนนายสิบที่สาม นักเรียนนายสิบปรีชาสมบูรณ์ เป็นหัวหน้าหมวดนักเรียนนายสิบที่สี่ นักเรียนนายสิบทหารบก รุ่นที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นหลักสูตรสองปีรุ่นสุดท้าย และได้สอบคัดเลือกเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และจบการศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ได้ทำการแยกเหล่าไปศึกษาต่อณโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการตามเหล่าต่างๆและได้จบการศึกษาเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งได้ไปประจำการตามกองทัพภาคต่างๆทั้งสี่กองทัพภาค และได้ออกปฏิบัติราชการสนามทั้งในประเทศและต่างประเทศจนทำให้เพื่อนๆเราหลายท่านเสียสละชีวิตเพื่อชาติศาสนาและราชบัลลังก์เป็นการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบจากผู้บังคับบัญชาจนทำได้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ของผู้บังคับบัญชาได้นำชื่อเสียงมาสู่กองทัพบกและนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จวบจนถึงทุกวันนี้